สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Channel Plus Ultra นะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราเนี่ยก็กลับมาอยู่กันในช่วงวิเคราะห์สรุปมังงะรายสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับผมและสำหรับมังงะในสัปดาห์นี้ของเรานะครับก็จะเป็นมังงะ My Hero Academia ในตอนที่ 312 กันแล้วนะครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปิดเผยข้อมูลของสาวนักฆ่าหญิงที่ในตอนที่แล้วเนี่ยได้ทำการมาลอบสังหารออไมแล้วก็มายิงเดกุใช่ไหมครับในตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้ความสามารถของเธอแล้วก็ประวัติเบื้องต้นของเธอนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะฮะแล้วก็จะได้ดูการต่อสู้เล็กๆน้อยๆของเดกุกับสาวคนนี้ด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าฝีมือแล้วก็ตัวจริงของหญิงสาวคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะฮะโอเคครับผมโดยก่อนอื่นนะครับเราเนี่ยก็จะมาทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้ที่ในตอนนี้เนี่ยได้มีการเปิดเผยออกมากันก่อนนะครับผมโดยหญิงสาวคนนี้นะครับเธอเนี่ยมีชื่อว่าเลดี้นากองนะครับผมหรือว่าเลดี้นาแกนก็แล้วแต่จะเรียกนะครับแต่ว่าผมเนี่ยขอเรียกเป็นเลดี้นากองละกันนะครับเพราะว่าแปลไทยเนี่ยเขาแปลมาแบบนี้เนาะโดยชื่อนากองหรือว่านาแกนของเธอเนี่ยครับมันเป็นชื่อของปืนไรเฟิลชนิดหนึ่งของประเทศรัสเซียนะครับผมซึ่งมันก็จะมาสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของเธอนะครับเพราะว่าอัตลักษณ์ของเธอเนี่ยมันก็คือไรเฟิลนะครับก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับก็คือเธอเนี่ยสามารถทำการเรียกเอาปืนไรเฟิลนะครับออกมาจากร่างกายของตัวเองได้โดยการที่เธอเนี่ยจะทำการพับข้อศอกขึ้นนะครับแล้วปืนเนี่ยมันก็จะโผล่ออกมาตรงข้อศอกของเธอนะฮะซึ่งดูจากลักษณะของปืนแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นปืนนากองนั่นแหละครับและไม่ใช่เท่านี้นะครับจากการที่พวกฮีโร่เนี่ยได้ทำการไปสัมภาษณ์อาจารย์สไนเปอร์นะครับประมาณว่าฮีโร่ที่น่าจับตามองตอนนี้เนี่ยคือใครนะครับผมซึ่งอาจารย์สไนเปอร์เนี่ยแกก็ได้บอกประมาณว่าถ้าเกิดว่าไม่มีนากองอยู่เสียคนเนี่ยครับตัวเขาในตอนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่โจมตีระยะไกลเป็นที่หนึ่งของญี่ปุ่นไปแล้วนะครับผมเพราะว่าอัตลักษณ์ homing ของอาจารย์สไนเปอร์เนี่ยครับเขาจะทำการเล็งเป้าหมายนะครับหรือว่าโจมตีเป้าหมายที่ตัวเขาเนี่ยสามารถมองเห็นได้ในระยะการโจมตี600 เมตรนะครับอาจารย์สไนเปอร์เนี่ยแกจะสามารถทำการล็อกเป้าหมายนะครับแล้วก็โจมตีแบบโดนแน่นอนนะฮะแต่ว่าจะไม่สามารถทำการล็อกตำแหน่งได้นะครับว่าจะโจมตีตรงไหนอย่างเช่นจะยิงหัวนะครับก็ไม่สามารถเล็งได้นะครับว่าจะให้โดนหัวแบบตรงๆเป๊ะๆตรงนี้นะแต่ว่าจะล็อกได้ว่าให้โจมตีคนนี้คนนู้นคนนั้นแล้วความเร็วแรงในการโจมตีเนี่ยมันก็ไม่ได้เร็วแรงขนาดนั้นนะครับมันก็เป็นเหมือนปืนธรรมดานั่นแหละครับซึ่งจากการเปิดเผยอัตลักษณ์ homing ของอาจารย์สไนท์ในตอนนี้นะครับมันก็เป็นการไขข้อสงสัยด้วยนะครับว่าทำไมในตอนที่ชิการากิบุก USJ เนี่ยในตอนนั้นนะครับอาจารย์แกเนี่ยถึงไม่เล็งไปที่หัวของชิการากินะครับเพราะว่าผมเนี่ยเห็นคนบ่นเยอะนะว่าถ้าเกิดเล็งไปที่หัวเนี่ยมันก็น่าจะจบไปแล้วนะคำตอบนะครับก็คืออาจารย์เนี่ยไม่สามารถล็อกเป้าได้นะครับว่าจะให้ลูกเนี่ยมันไปโดนตรงไหนเป๊ะๆแบบ 100% นั่นเองนะครับผม ซึ่งอาจารย์สไนท์เนี่ยแกก็มองว่าอัตลักษณ์ homing ของแกเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสุดยอดอัตลักษณ์โจมตีระยะไกลแล้วใช่ไหมครับแต่ว่านะครับของเลดี้นากองเนี่ยเธอสามารถทำเหมือนกับอาจารย์สไนท์ได้เป๊ะๆทุกอย่างนะครับผมโดยอาศัยเพียงแค่เทคนิคส่วนตัวของตัวเองเท่านั้นนะฮะแถมเลดี้นากองเนี่ยเธอก็ยังสามารถโจมตีได้ไกลกว่าอาจารย์สไนท์ได้ถึง3กิโลเมตรด้วยนะฮะซึ่งเคล็ดลับความโหดของเธอเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่กระบอกปืนไรเฟิลนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ลูกกระสุนปืนที่เธอใช้เพราะว่าลูกกระสุนปืนของเธอเนี่ยมันทำมาจากเส้นผม2สีของเธอนะครับก็คือสีน้ำเงินเข้มกับสีชมพูโดยการที่เธอเนี่ยจะทำการดึงเส้นผมของเธอออกมานะครับแล้วก็เอามานวดเอามาปั้นนะครับให้มันเป็นตามแบบที่เธอต้องการนะครับจากนั้นก็ทำให้มันแข็งตัวนะฮะก็คือเธอเนี่ยสามารถทำออกมาได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระสุนตีวงโค้งนะครับกระสุนหัวรูที่ยิงไปแล้วพอโดนเป้าหมายมันจะแตกกระจายเป็นเม็ดเล็กๆอะไรแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าเธอเนี่ยเป็นมนุษย์ sniper นะครับเป็นมนุษย์ที่เก่งที่สุดในการโจมตีระยะไกลในตอนนี้อาจารย์สไนท์เนี่ยครับถึงกับบอกว่าทุกคนเนี่ยครับที่มีอัตลักษณ์ระยะไกลเนี่ยก็ต่างพากันอิจฉาแขนขวาของเธอนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยโหดจริงเทพจริงคือแบบอวยสุดตัวอะไรประมาณนี้เลยนะและจำได้ไหมครับที่อาจารย์สไนเปอร์เนี่ยได้บอกว่าเธอเนี่ยเป็นฮีโร่ระยะไกลที่เก่งที่สุดนะครับนั่นก็หมายความว่าเธอเนี่ยเคยเป็นฮีโร่มาก่อนนะครับผมจากคำพูดของฮอกนะครับที่ได้บอกกับเดกุก่อนเริ่มออกศึกนะครับว่าในตอนนี้นะครับ All for One เนี่ยน่าจะยังไม่สามารถมาเอาตัวเดกุไปได้นะครับเพราะว่าทาง villain เนี่ยไม่มีการาคิเคียวไดนะครับหรือว่าด็อกเตอร์อุจิโกะอยู่แล้วเพราะว่าด็อกเตอร์เนี่ยโดนจับไปแล้วใช่ไหมครับเพราะงั้นนะครับ All for One เนี่ยน่าจะส่งคนมาจับเดกุแบบเป็นๆซะมากกว่าจับตายนะครับซึ่งฮอกเนี่ยเขาก็คาดการเอาไว้นะครับว่านักโทษที่หลุดออกมาจากคุกทาทารอสเนี่ยไม่น่าจะมีใครนะครับที่สามารถจับเดกุแบบเป็นๆได้นะฮะเว้นแต่ว่าเธอคนนั้นนะครับที่น่าจะจับตัวเดกุไปแบบเป็นๆได้นะครับฮอกคิดว่า All for One เนี่ยน่าจะส่งเธอคนนั้นนะครับมาจับตัวเดกุและเธอคนนั้นที่ฮอกเนี่ยได้กล่าวมานะครับนั่นก็คือเลดี้นากองนั่นเองโดยความสัมพันธ์ของฮอกกับนากองเนี่ยครับก็เป็นเหมือนอารมณ์แบบรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะเลดี้นากองเนี่ยก็เป็นเหมือนรุ่นพี่ของฮอกนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยเคยเป็นอดีตฮีโร่สังกัดคณะกรรมการบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็คือเหมือนเคยอยู่สังกัดเดียวกันกับฮอกเรียนมากับฮอกนะครับเพราะว่าฮอกเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเนี่ยทราบกันดีนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้เรียนโรงเรียนฮีโร่ปกตินะครับแต่ว่าเขาเนี่ยขึ้นตรงกับสมาคมฮีโร่โดยตรงนะครับผมเลดี้นากองเนี่ยก็เป็นเหมือนฮอกนั่นแหละครับก็เลยทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นเหมือนแบบรุ่นพี่ของฮอกนั่นเองนะฮะซึ่งฮอกเนี่ยก็ได้พูดเตือนกับเดกุนะครับว่าถ้าเกิดเดกุเนี่ยได้ไปเจอกับหล่อนขึ้นมาเนี่ยทางเดียวที่เดกุเนี่ยจะรอดนะครับผมนั่นก็คือให้เดกุเนี่ยช่วยหนีแบบสุดกำลังนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าโปรฮีโร่อันดับ2อย่างฮอกเนี่ยพูดถึงขนาดนี้แล้วนะครับแสดงว่าระดับฝีมือของเลดี้นากองเนี่ยคงจะไม่ใช่ระดับที่เดกุในตอนนี้จะรับไหวแล้วแน่ๆนะครับโอเคครับแล้วเมื่อเราเนี่ยได้ฟังสรรพคุณความสามารถของแม่นางเลดี้นากองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราเนี่ยก็จะมาดู part การต่อสู้ระหว่างเด กุกับเลดี้นากองกันบ้างดีกว่านะครับจะเรียกว่าต่อสู้ก็ไม่เชิงเนาะเรียกว่าเดกุเนี่ยโดนไล่ล่าดีกว่านะครับผมแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูการต่อสู้ของ2คนนี้กันนะครับผมเนี่ยก็มีไอเทมดีๆมานำเสนอสำหรับคนที่ชอบนั่งจ้องหน้าจอคอมนานๆนะครับหรือว่าเล่นมือถือนานๆสายตาเพื่อนๆเนี่ยมันก็อาจจะเสียได้นะครับผมดังนั้นผมเนี่ยก็เลยจะขอแนะนำแว่น Ophtus นะครับแว่นกรองแสงที่เหล่าเกมเมอร์และ pro player เลือกใช้มาพร้อมกับเลนส์ Retina X Amber ที่ช่วยทำการกรองแสงสีฟ้าระหว่างที่เราเนี่ยนั่งจ้องหน้าจอคอมนานๆไม่ว่าจะเป็นจากการที่เราเล่นเกมหนักๆดูหนังอ่านซับอนิเมะเล่นมือถือหรือแม้แต่เวลาทำงาน Ophtus Zero ตัวเนี้ยก็ถือว่าตอบโจทย์เอามากๆอีกทั้ง Ophtus Zero ตัวเนี้ยนะครับก็ยังมาพร้อมกับขาแว่นที่เบาบางที่สุดในโลกวัสดุคงทนตกไม่แตกทับไม่งอไม่หักอย่างเช่นเวลาที่ผมเนี่ยจะหาข้อมูลทำคลิปวิดีโอนะครับผมเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปดูอนิเมะหลายๆตอนใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นเวลาตัดต่อในการทำงานนะครับ Ophtus Zero ตัวเนี้ยก็ถือว่าช่วยชีวิตผมไว้ได้มากนะเพราะว่าขาแว่นเนี่ยมันเบานะครับมันใส่สบายมากทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้นนะครับโดยที่จะไม่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกมึนหัวหรือว่าระเคืองสายตานั่นเองนะครับผมหากใครสนใจสั่งซื้อนะครับหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่ facebook.com/ophtus นะครับผมแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลด Plus Ultra เพื่อรับส่วนลดพิเศษกันไปด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคครับเราเนี่ยก็จะมาต่อกันนะครับผมก็ในตอนที่แล้วนะครับเดกุเนี่ยก็ได้ถูกเลดี้นากองนะครับทำการยิงปืนนะฮะใส่เครื่องสื่อสารนะครับหรือว่าโทรศัพท์ของเดกุนะครับจนมันพังไม่สามารถติดต่อกับคนอื่นได้นะครับผมแล้วนากองเนี่ยก็ได้บอกกับเดกุว่าถ้าเกิดว่านายเนี่ยขยับแม้แต่ก้าวเดียวนายเนี่ยเละแน่อะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งเมื่อเดกุเนี่ยโดนโจมตีนะครับแล้วเดกุเนี่ยได้เห็นกระสุนของเธอนะครับก็ทำให้เดกุเนี่ยรู้เลยว่าคนนี้เป็นเลดี้นากองแน่ๆเพราะว่ากระสุนของเธอเนี่ยมันไม่เหมือนกับกระสุนของใครนะครับกระสุนของเธอเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเข้มกับสีชมพูใช่ไหมครับก็เลยทำให้เดกุเนี่ยรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าในตอนนี้เขากำลังโดนจ้องเล่นงานอยู่นะครับแล้วเมื่อเดกุเนี่ยรู้แล้วนะครับว่าคนที่กำลังโจมตีเขาอยู่เนี่ยเป็นนากองนะครับเดกุก็ได้นึกถึงคำพูดของฮอกทันทีนะครับว่าถ้าเกิดเจอกับนางเนี่ยให้รีบหนีโดยเร็วนะครับเดกุเนี่ยก็ได้ทำการวิ่งหนีไม่คิดชีวิตเลยนะทำการกระโดดหนีทำการปีนไปตึกนะครับเพื่อหนีเลดี้นากองซึ่งเมื่อเลดี้นากองเนี่ยเห็นเดกุวิ่งหนีนะครับเธอเนี่ยก็ได้พูดว่านายอย่าขยับเองนะและหลังจากนั้นนะครับเธอเนี่ยก็ได้ทำการยิงปืนขึ้นฟ้าจากนั้นก็ตัดมาที่เดกุที่อยู่ระหว่างการหลบหนีนะครับในตอนนี้เดกุเนี่ยเขาก็ได้คิดว่าช่องทางการติดต่อเนี่ยหรือว่าโทรศัพท์ของเขาเนี่ยมันพังไปแล้วนะครับถึงแม้ว่าในตอนนี้ฮอกกับออไมเนี่ยจะทันสังเกตความผิดปกติของตัวเขานะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็รายงานไม่ทันนะครับว่าอีกฝ่ายเนี่ยคือเลดี้นากองเดกุคิดว่าถ้าเกิดออไมหรือว่าพวกฮอกเนี่ยรีบมาหาเดกุนะครับก็อาจจะโดนเลดี้นากองเนี่ยดักโจมตีทีเผลอก็ได้ แต่จริงๆแล้วคือออไมเนี่ยโดนระเบิดรถไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดกุเนี่ยยังไม่รู้นะถ้าเกิดรู้เนี่ยผมว่ามีปี๊ดแตกแน่นะครับแล้วในระหว่างที่เดกุเนี่ยกำลังคิดอยู่นะครับว่าจะทำยังไงดีจะถอยไปตามที่ฮอกบอกไหมหรือว่าจะสู้ต่อดีนะครับในตอนนั้นเองนะครับเลดี้นากองเนี่ยก็ได้บอกกับเดกุว่านายไม่มี choice ให้เลือกแล้วล่ะและหลังจากนั้นนะครับกระสุนปืนของเลดี้นากองเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาหาเดกุอย่างรวดเร็วนะครับผมซึ่งกระสุนเนี่ยมันพุ่งมาเป็นเส้นโค้งนะครับพุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะแต่ดูจากระยะทางการยิงเนี่ยคือน่าจะไกลมากนะครับมันโค้งอ้อมตึกอะแล้วมันก็พุ่งมาใส่เดกุแบบเต็มๆนะครับดีนะครับที่เดกุเนี่ยเขายังใช้อัตลักษณ์ของรุ่นที่4นะครับได้ทันแล้วก็สามารถทำการใช้มือนะครับจับกระสุนอันนั้นเอาไว้ได้ซึ่งเลดี้นากองเนี่ยเธอก็ตกใจเหมือนกันนะที่เดกุเนี่ยสามารถรับกระสุนของเธอไว้ได้นะครับเธอเนี่ยก็เลยได้คิดว่าแบบนี้นี่เองออลฟอวันเนี่ยถึงได้หมายหัวจากนั้นนะครับเธอเนี่ยก็ได้ทำการยิงกระสุนใส่เดกุไปอีกนัดหนึ่งนะครับแต่ว่านัดเนี้ยเดกุเขาก็ล็อกหลบได้นะครับแต่ว่ากระสุนเนี่ยมันก็ยังไปเฉี่ยวแขนซ้ายของเดกุอยู่ดีเดกุเนี่ยถึงกับคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอัตลักษณ์ของรุ่นที่4เนี่ยตัวเขานะครับคงโดนจัดการไปแล้วแต่ว่านะครับจากการที่เดกุเนี่ยรับกระสุนมา2นัดติดนะครับก็เลยทำให้ในตอนนี้เขานะครับได้รู้ตำแหน่งของเลดี้นากองแล้วนะฮะก็คืออยู่ห่างจากตัวเขาเนี่ยไม่เกิน1กิโลเมตรอยู่บนตึกที่ห่างไกลนะครับเดกุเนี่ยเลยคิดว่าจะสู้หรือว่าจะหนีดีแต่เมื่อเดกุเนี่ยคิดว่าตอนนี้เขารู้ตำแหน่งของเลดี้นากองแล้วนะครับเขาเนี่ยก็เลยคิดว่าเขาจะเข้าไปต่อสู้กับเลดี้นากองในระยะประชิดนะฮะแล้วเมื่อเดกุเนี่ยคิดเช่นนั้นแล้วนะครับเขาเนี่ยก็ได้ทำการพุ่งเข้าไปหาเลดี้นากองอย่างรวดเร็วซึ่งเลดี้นากองเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันนะครับว่าอะไรกันเพิ่งจะเคยมีครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่มีคนสามารถหลบกระสุนของฉันได้2นัดติดและในระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังคิดแผนการอยู่นะครับจู่ๆโอเวอร์ฮอลเนี่ยก็ได้ทำการพูดขึ้นมาว่าพ่อต้องรีบไปหาพ่อก็เหมือนแบบว่าคนคิดถึงพ่อจิตหลอนอะไรประมาณนี้นะครับเลดี้นากองเนี่ยก็ได้ทำการเก็บอาวุธของเธอนะครับและเธอเนี่ยก็ได้บอกว่าได้เอาไว้เสร็จงานก่อนเดี๋ยวฉันจะพาไปหาตอนนี้นายเนี่ยรีบไปหลบซะอะไรแบบนี้นะครับและเธอเนี่ยก็ได้คิดว่ารู้งี้ฉันไม่เอามาด้วยดีกว่าและต่อมานะครับก็จะตัดสลับมาที่ part ที่เธอเนี่ยได้ไปคุยกับออลฟอวันก่อนที่เธอเนี่ยจะออกมาจากคุกทัทลอสนะครับซึ่งสรุปแล้วเธอเนี่ยก็ถูกออลฟอวันไหว้วานมาจริงๆนะครับไม่ได้เป็นไปตามที่เราเนี่ยวิเคราะห์กันในคลิปที่แล้วนะในคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าเธอไม่น่าจะถูกออลฟอวันไหว้วานมาใช่ไหมผมคิดว่าเธอเนี่ยน่าจะมีเหตุผลอื่นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยถูกออลฟอวันสั่งมาให้มาตามจับเดกุนะครับแต่ว่าการสั่งการครั้งเนี้ยไม่ได้สั่งการฟรีๆนะครับไม่ใช่ว่าออลฟอวันเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไปจับเดกุมาเด้เธอจะยอมทำตามนะครับแต่ว่ามีข้อแลกเปลี่ยนหรือว่าสัญญากันนะครับซึ่งก็เหมือนว่าออลฟอวันเนี่ยเธอจะรู้จักกับเลดี้นากองมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับแบบว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะแต่ว่ารู้จักจากชื่อเสียงนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงพอสมควรเลยและเมื่อก่อนเนี่ยเลดี้นากองนะครับก็เป็นคนที่รับหน้าที่ตามจับออลฟอวันด้วยนะฮะซึ่งเลดี้นากองเนี่ยเธอมีความปรารถนานะครับว่าอยากจะให้สังคมฮีโร่เนี่ยพังพินาศนะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าทำไมเธอเนี่ยถึงคิดแบบนี้ทั้งๆที่เธอเนี่ยเคยเป็นฮีโร่มาก่อนนะครับน่าจะมีแผลใจอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ All for One เนี่ยก็ได้บอกกับเลดี้นากองนะครับว่าตอนนี้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่จะออกจากโรงเรียน UA นะครับแล้วออกเคลื่อนไหวตามลำพัง ซึ่ง All for One เนี่ยก็ได้บอกกับเลดี้นากองว่าตราบใดที่ยังมีเด็กหนุ่มคนนี้อยู่เนี่ยความปรารถนาของเลดี้นากองเนี่ยก็จะไม่มีวันเป็นจริงเด็ดขาดนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับว่าทำไม All for One เนี่ยมันถึงรู้อนาคตได้นะครับมันรู้หมดเลยนะครับว่าจะมีฮีโร่ตามติดเดกุเดกุจะออกจาก UA อะไรแบบนี้นะครับแล้วมันก็เป็นแบบนี้มานานแล้วนะเป็นมาตั้งแต่ในยุคที่ต่อสู้กับออลไมท์แล้วนะครับ All for One เนี่ยก็ได้วางแผนไว้หมดแล้วนะครับก่อนที่เขาเนี่ยจะโดนจับเข้าคุกมันก็มีความเป็นไปได้นะครับว่า All for One เนี่ยเขาอาจจะมีอัตลักษณ์เกี่ยวกับอย่างรู้อนาคตหรือว่าคาดเดาอนาคตอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเมื่อ All for One เนี่ยสั่งการกับ Lady นากองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาเนี่ยก็ได้ทำสัญญากับ Lady นากองนะครับโดยสัญญาเนี่ยมันก็จะมีประมาณว่าทำให้สังคมฮีโร่พังพินาศตามความปรารถนาของเลดี้นากองอะไรประมาณนี้นะครับมันก็ยังไม่ได้มีบอกมาอย่างชัดเจนนะว่าสัญญาคืออะไรนะครับแล้วเมื่อทำสัญญากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ All for One เนี่ยเขาก็ได้ทำการมอบอัตลักษณ์ Air Walk นะครับให้กับ Lady นากองซึ่งอัตลักษณ์ Air Walk เนี่ยมันก็จะเป็นอัตลักษณ์ที่สามารถทำให้คนใช้เนี่ยลอยตัวหรือว่าเดินบนอากาศได้นะครับผมก็เป็นอะไรที่โกงแล้วก็เข้ากับ Lady นากองมากๆเพราะว่าในปัจจุบันนะครับหลังจากที่เดกุเนี่ยทำการพุ่งเข้ามาเพื่อจะต่อสู้ในระยะประชิดกับเลดี้นากองนะครับเลดี้นากองเนี่ยก็ได้ทำการใช้อัตลักษณ์ Air Walk นะครับกระโดดขึ้นไปบนอากาศนะครับผมแล้วก็เตรียมต่อสู้กับเดกุนะครับผมแล้วก็เป็นอันจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ My Hero Academia ในตอนที่ 312 นะครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนตอนแนะนำตัวละครเลดี้นากองนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะครับแต่ว่าก็ยังแนะนำไม่หมดนะก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุที่เธอเนี่ยต้องการอยากให้สังคมฮีโร่เนี่ยมันพังพินาศมันเป็นเพราะอะไรนะฮะแต่บอกได้เลยว่าตอนนี้เธอเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่โคตรเก่งนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเธอก็เก่งอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าในตอนนี้เธอได้อัตลักษณ์ Airwalk มาช่วยเสริมอีกนะครับก็เป็นอะไรที่โกงสุดๆนะครับก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นศึกหนักของเดกุอีกครั้งหนึ่งนะฮะในตอนหน้าเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นการต่อสู้บนอากาศแบบดุเดือดนะครับผมก็น่าดูมากๆนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวนะในตอนนี้ผมเองเนี่ยก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะว่าเธอเนี่ยจะเป็นตัวร้ายไปเลยนะครับผมคิดว่าเธอเนี่ยยังมีโอกาสกลับมาเป็นคนดีได้อยู่นะเพราะว่าตัวละครที่แบบเคยเป็นคนดีแล้วมีบาดแผลทางใจแล้วกลับไปเป็นตัวร้ายอะไรแบบเนี้ยส่วนมากนะครับพอเจอพระเอกเนี่ยก็มักจะกลับใจมาเป็นคนดีแบบเยอะนะฮะตัวละครแบบเนี้ยผมก็เลยคิดว่าเธอเนี่ยน่าจะยังมีสิทธิ์กลับมาเป็นคนดีอยู่นะครับผมผมลืมพูดไปนะครับความสัมพันธ์ของเลดี้นากองกับโอเวอร์ฮอลเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะเลดี้นากองเนี่ยเธอเห็นว่าโอเวอร์ฮอลเนี่ยมันใช้การไม่ได้แล้วไงเธอเนี่ยก็เลยเก็บมาเพราะเธอคิดว่าเผื่อในอนาคตจะมีประโยชน์นะครับผมแต่ว่าในตอนนี้โอเวอร์ฮอลเนี่ยคือร้องหาพ่ออย่างเดียวเลยนะว่าพ่อฉันอยู่ไหนพ่ออยู่ไหน อันนี้ผมก็รอดู reaction ของทั้งสองคนอยู่นะว่าถ้าเกิดโอเวอร์ฮอลเนี่ยได้มาเจอกับเดกุอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งคู่เนี่ยจะรู้สึกยังไงนะครับจะแค้นกันอยู่หรือเปล่านะฮะหรือว่าอะไรยังไงนะครับอันนี้เราก็ต้องมารอดูเนาะโอเคครับผมและในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดนะครับผมเนี่ยก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้ผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ